สวัสดีครับลูกค้าครับผมชื่อวินนะครับนาคพิลมนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัทเบสออโต้เซลนะครับเดี๋ยวผมยังไงวันนี้ผมจะมาพาลูกค้าทดลองขับนะ รถของเรานะครับคันนี้ก็จะเป็นรุ่นของตัว MG5 นะครับเรา เชิญลูกค้านั่งด้านในครับ ฟังก์ชันตัวแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับในส่วนของตัวฟังก์ชันของตัวเบาะนะครับเบาะของเรานะครับ MG5 นะครับสามารถปรับได้3 6ระดับนะครับก็คือ ระดับแรกนะครับในการปรับลงนะครับหรือว่าปรับขึ้นนะครับ2นะครับถอยหลังเดินหน้านะครับหรือว่าปรับในส่วนตัวเบาะตัวเอนเนาะเอนลงได้หรือปรับขึ้นได้นะครับ นี้ลูกค้าลองปรับดูนะครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับหลังจากที่ลูกค้าปรับเสร็จนะครับในฟังก์ชันในส่วนตัวที่2นะครับที่ผมอยากแนะนำในส่วนตัวของฟังก์ชันของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเรานะครับสามารถปรับได้3ระดับเหมือนกันนะครับอันนี้ปรับได้ตามระดับความเร็วเนาะแล้วก็ลูกค้าในส่วนการปรับครับฟังก์ชันของตัวพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ครับจากการดึงตรงนี้ลงเนาะโอเคพอลูกค้าปรับระดับได้แล้วนะครับลูกค้าดึงขึ้นเลยครับล็อกได้เลยครับ โอเคครับแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของแตรเนาะลูกค้าเวลาฉุกเฉินลูกค้าสามารถกดแตรตรงนี้ได้นะครับ ใช่ครับผม แล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของตัวก้านปัดนะครับฝั่งขวาเนาะก้านปัดฝั่งขวาของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับจะไม่ใช่เขาเรียกว่าเป็นไฟเลี้ยวนะปกติลูกค้าจะชินในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวฝั่งขวาใช่ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ที่เรียกว่ากระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างของเราลูกค้าสามารถปิดได้เลยครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะลองปรับดูนะครับตรงนี้ว่าลูกค้าสะดวกมองทิศทางไหน สะดวกนี้ครับดูชัดเจนอย่างนี้ครับส่วนแรกลูกค้าผมจะแนะนำให้ปรับฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ลูกค้าลองปรับดูนะครับ ผมขออนุญาตไปนั่งฝั่งขวานะหลังจาก ปรับฝั่งซ้ายเสร็จนะครับลูกค้าปรับฝั่งขวาต่อนะครับ โอเคครับ หลังจากลูกค้าปรับกระจกฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ฟังก์ชันต่อมาเดี๋ยวผมแนะนำในเรื่องของการปัดฝั่งซ้ายนะครับการปัดฝั่งซ้ายของเราตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนาะ
อืมวนเนี่ยเนาะ
ไฟเลี้ยวลูกค้าใช่ครับ ถ้าเกิดลูกค้าดึงขึ้นเนาะเป็นฝั่งขวาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ปรับลงมาก็เป็นฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยครับอันนี้เนาะแล้วก็ต่อมานะครับการต่อมาก็คือในส่วนของตัวระบบ Cruise Control นะครับอันนี้กรณีลูกค้าจะเปิดใช้ระบบตัวนี้นะครับลูกค้าจะต้องขับรถในส่วนของความเร็วนะครับประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นมานะครับโดยการที่ลูกค้าดึงก้านขึ้นมานะครับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็กดตัวเซตตรงนี้นะครับกดลงไปอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดลูกค้าจะปรับความเร็วขึ้นไปอย่างเงี้ยครับลูกค้าสามารถกดขึ้นมาได้เลยครับเซตได้เลยครับหรือว่าจะลดความเร็วลงมาลูกค้าสามารถเซตลงมาได้เลยนะครับอันนี้หรือว่าลูกค้าอยากปิดนะครับไม่อยากใช้ละอย่างเงี้ยลูกค้ากดลงได้ปุ๊บนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันการใช้งานเกียร์นะครับของเราก็จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะใช้งานตัวนี้นะครับ8 speed นะครับแล้วก็สามารถลูกค้าสามารถปรับโหมดในฟังก์ชันของโหมดของโหมดสปอร์ตได้นะครับโดยที่โหมดสปอร์ตนะลูกค้าเข้าเกียร์ D อยู่แล้วนะครับลูกค้า change เกียร์มาฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งลูกค้านั่งนะครับฝั่งขวานะลูกค้า change เกียร์เข้ามา สามารถปรับเกียร์ได้นะครับบวกลบได้เลย อันนี้ขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่ของลูกค้าเลยว่าชอบเกียร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับตามความเร็วนั้นๆเนาะแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าอยากใช้โหมดเกียร์ออโต้ปกติลูกค้าก็ผลักเกียร์ออกมานะครับปึ๊บเรียกประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ในส่วนของตัว เบรกมือไฟฟ้านะครับของเรานะครับก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า การใช้งานก็คร่าวๆเหมือนกับเบรกมือทั่วไปเลยครับเบรกมือทั่วไปเนาะโดยที่เราดึงขึ้นนะครับ แต่เบรกมือของเราไฟฟ้าก็เป็นการกดขึ้นแบบนี้ประมาณนี้ ถ้าเกิดไฟสีส้มขึ้นอย่างนี้ครับแสดงว่าตอนนี้เบรกมือใช้งานอยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดลูกค้าจะปลดเบรกมือลูกค้าเหยียบเบรกนิดนึงนะครับ แล้วก็กดเบรกมือได้เลยปึ๊บ
อืม อ๋อ
ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆ แล้วก็ในส่วนของ auto brake hold นะครับ auto brake hold ก็จะช่วยในเรื่องของลูกค้า ใช้งานเวลารถติดหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์อะไรก็ได้ครับลูกค้าสามารถกด auto brake hold ได้เลยนะครับอันนี้รถของเราก็จะไม่ไหลเนาะจะไม่แบบเขาเรียกว่าไหลไปทางข้างหน้าไปชนรถคันหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ลูกค้าสะดวกสบายมากขึ้นตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมเรื่องของระบบความปลอดภัยของตัว MG5 นะครับของเรานะครับ มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ อันนี้กรณีลูกค้าขับรถเร็วนะครับ เข้ารถ ขับเลี้ยวทางโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับถนนลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีฟังก์ชันระบบความปลอดภัยตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบป้องกันล้อป้องกันรถพลิกคว่ำนะครับ ของเราก็จะมีระบบตรงนี้ช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ระบบลดการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ในส่วนของโหมดฟังก์ชันความปลอดภัยของเราก็จะมีหลายอย่าง แล้วก็อีกทั้งอย่างตัว MG5 ของเรานะครับในรุ่นตัวท็อปเนาะของเราจะมีเรื่องของตัว Airbag ทั้งหมด 6 จุดนะครับลูกค้ามีด้านหน้านะครับฝั่งคนขับ
อืมแอร์แบ็กหกใบเลย
และใช่ครับผมแล้วก็ฝั่งผมเนาะแล้วก็ตรงเบาะนะครับเบาะก็จะมีฝั่งขวาของลูกค้านะครับตอนเป็น Airbag แล้วก็จะมีม่านถุงลมให้ด้วยครับฝั่งผมก็จะมี 2 อย่างเหมือนกันด้านตัวเบาะผมก็จะมีม่านเป็นม่านด้านข้างเหมือนกันนะครับเรื่องของ safety เรื่องของระบบความปลอดภัยนะลูกค้าเวลาใช้งานก็มั่นใจได้เลยครับเรื่องความปลอดภัยนะครับโอเคเดี๋ยวลูกค้าพร้อมทดลองขับแล้วนะเดี๋ยวลูกค้าดึง belt คาด belt ก่อนนะครับ
อ๋อ
โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับเดี๋ยวลูกค้า change เกียร์นะเปลี่ยนเกียร์แล้วก็กดเหยียบเบรกหน่อยนะครับ